Enemy down.
โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ
Destroy the objective. We got the bomb.
เดี๋ยววันนี้เรามาเล่น Fecnec คิสซูเปอร์วีทองกันนะครับ ผมแต่งปืนให้เหมือน Pb เลยณจังหวะเนี้ย เฮ้ย มันเปิดเราก่อนว่ะ โอเค ไกลๆเลยว่ะ โยนไป แต่ตายไปก่อนละ โอเค มาเข้าเรื่องกันต่อผมแต่งปืนนี้ให้มันเหมือนกับ ถ้าในเป็นใน Pb ก็คิดสีน้ำเงินโอ้ย หมดแต่ ก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรคิดสีน้ำเงินอะคิดสีฟ้านั่นนะครับ
Last one.
มันจะ เป็นเสียงจุ๊บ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 น่ะ
Complete the mission.
ที่มันเป็นปืนเก็บเสียงอะแต่งแบบนิ่งๆให้เหมือนกันเลย แล้วมาดูประสิทธิภาพของปืนนี้ว่าจะเป็นยังไง แต่ตามเมื่อกี้ไม่นับนะตามเมื่อกี้ไม่นับตามเมื่อกี้ไม่นับ ตามเมื่อกี้นี่เดินไปตายเฉยเลย 1-3 สู้ไม่ได้ก็ยอมนะเพื่อน ก็ยิงอะไรอะไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเพื่อนนู่นแล้ว
Changing mag. Bomb dropped.
เอ๊ะ
Lost that round, but it's not over yet. Ready up. Destroy the objective.
เรามาแก้มือกันใหม่แล้วมาดูประสิทธิภาพของปืนนี้กันว่ามันจะเป็นยังไง ผมจะโชว์ประสิทธิภาพที่ผมแต่งมาให้เหมือน Pb ให้ทุกคนได้เห็นได้รับทราบกันว่าเป็นยังไง เฮ้ย โดด ดีมากเด้งขึ้นหัว โอเค ตกใจหมด นึกว่าเสียงมันที่ไหนได้เป็นเสียงเพื่อนเรานี่เองนะครับ จำได้เลยเมื่อกี้มันอยู่แถวนี้เฮ้ยเสียง นี่เด้งขึ้นหัวเป็นไงล่ะ
Nice work. Get ready for the next round. Destroy the objective. We got the bomb.
ลั่นหัวดังเพรีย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 อย่างเงี้ย แต่งแบบนิ่งกริกนิ่งกริกอย่างเงี้ย ฮะ เองจะมาทำให้เราหนืดไม่ได้เด็ดขาด เฮ้ย เสียงสไนวะ เสียงสไนวะ เฮ้ยสไนนะนั่นน่ะ เดี๋ยวก่อนมันไกลเกินไป ขอไประยะประชิดกว่านี้ได้ไหม ขอใกล้กว่านี้ได้ไหม กดแบบสุดๆแล้วแต่มันกดไม่ลงว่ะ เฮ้ยเจอ เฮ้ยมันก็ยิงเรา เรามาดักตรงนี้โอเคนอนไม่ทันหรอกจ้ะ
Nice work. Destroy the objective.
โอเค แล้วเรามาทำให้เพื่อนๆเห็นว่าประสิทธิภาพของปืนนี้มันจะดีแค่ไหนพูดมาหลายรอบแล้วแต่ก็ทำยังไม่ได้เลยอ่ะโชว์เฮ้ยเมื่อกี้เห็นนะเห็นนะเอาระเบิดไปเฮ้ยไม่ตาย จงตายไปซะหนืดหนืดเหนียวเหนียวหนืด โอเคไม่มี เหลือเยอะว่ะ ช่วยเพื่อนยิงก็ไม่ทัน เพื่อนลากไปกินก่อนซะเละ เพื่อนโดนฟันตาย ตรงนู้น
The bomb has been planted.
เฉียงซ้ายวะ จะเอ๋ จะเอ๋ยังไงล่ะเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งนั่นน่ะ มันจุกแม็กหมดเดี๋ยว
Last man standing. Finish it.
Targets in sight.
มันจุกหลบเรา แล้วมันก็เอามีดฟันเราแบบดื้อๆเลย เพื่อน โหเนียนกิ๊กจงไม่เห็นกูใช่ไหม
Tango down.
เพื่อนแหลก บ๊ายบาย เจอลูกไฟไปอย่างเงี้ยโดนสัก2 นัด 3 นัดนี่ ไม่น่ารอดละ
Bomb defused.
เฮ้อ กูทันด้วย
Lost that round, but it's not over yet.
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
They have the bomb.
ไม่เจอว่ะ เฮ้ยมีระเบิดนะนั่นอยู่ข้างล่างนะเฮ้ยเพื่อนยิง1 2 โอเค
Enemy has dropped the bomb.
ช่วยเพื่อนยิงได้อยู่50 คะแนน ระเบิดหายไปแล้วโอเค ขวาไม่มีซ้ายโล่ง เจอไหมสักตัวหนึ่งไม่มีครับ เฮ้ยสไนเฮ้ยอยู่ไหนนี่ไงโดนหัวพอดี ไม่โดนหัวเนี่ยว่ะไป last shot เพื่อนปะโท นึกว่าโดนหัวพอดี เฮ้ยมีเสียงเดินวิ่งตามนี่แน่ตายตัวหนึ่งเฮ้ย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 มีด เดี๋ยว มีดหอกเนี่ย ไม่รู้จะสรรหาคำอธิบายยังไงกับอาการที่มันเดือดปุดๆอยู่ในหัวกับโดนมีดฟัน2 รอบ 3 รอบ 4 รอบ โอ้โห เนี่ย เราก็มีนะเราก็เปิดได้แล้วนะแต่เราไม่เคยคิดที่จะลองเอามาเล่นสักรอบ เพราะมันไม่ค่อยเท่ คาตานะเท่กว่าแต่ว่ามันแรงนะมันไกลซะด้วย
The enemy has the bomb.
ดาบเนี่ย ใครจะเป็นคนเจอก่อน เพื่อนอย่างนิ่งเลยวะ
The bomb has been planted.
ยิงมัน สวย ยิงทะลุกำแพงไปเลย แล้ววินนี้ก็เป็นของเรานะครับก็กลายเป็น 3-2 นะครับ นั่งดูเป็นผู้ชมไป
Bomb defused. Nice work. Get ready for the next round.
โอเคเราเป็น ผู้เล่นบ้าง
They have the bomb.
เมื่อกี้เราเป็นผู้ชมมาละตอนนี้เราจะต้องเป็นผู้เล่นที่ดี เราเข้าไปบุกทะลวงฟันให้เพื่อน โอเคได้ตัวหนึ่ง มันหนืดเฉยๆแล้วมันงัดขึ้นไม่ทันด้วยเมื่อกี้ มันเหนียวหนืดเหลือเกิน ไอ้ปืนนั่นน่ะ ยิงมันเพื่อน ฆ่าได้ไหม ฆ่าได้ไหม นะเพื่อนวิ่ง
Targets in sight.
ไปถึงสุโขทัยแล้วเพื่อนกำลังลากปืนตามสไนกับมีดโอเคสไนได้ครับ
Bomb spotted.
เลเซอร์มันออกแล้วเพื่อนมันก็เห็นสิ มันไม่ออกมาให้เองฆ่าหรอกอย่างเงี้ย เขาไปยิงมันอีกทีนึง เอาไปเอาตัวนั้นเฉยตัวนี้อ่ะยิงมันสวย ไม่สวยละ นี่ระเบิดอยู่ตรงนี้ เองเก็บระเบิดแล้วเองตายเพื่อนบอกเองเก็บระเบิดแล้วเองโดนซีโฟ ใช่ไหมวะซีไฟสิ เองโดนซีไฟแน่ ตับแตบตับแตบ เสียงตับแตบตับแตบ ไหนยิงมัน
The enemy has the bomb.
เพื่อนกดสีไฟ โหช้าความรู้สึกเพื่อนช้าจัง เราก็เป็นผู้ดูกันไปก่อนนะครับตอนเนี้ย
Smoke out.
นะเพื่อนขามันยิงมันสิ
Bomb has been planted.
ยิงมัน กู้เลย เอ้า เล่นซ่อนแอบบนี่ <laughs> วิ่งตามสุดท้ายโดนแย่งเฉย อันนี้ก็ <laughs> โอ้ย ปวดหัวว่ะ
Bomb defused. Nice work. Get ready for the next round. Defend the objective. They have the bomb.
ไปลุยกันต่อเราจะไปลุยกันต่อเลย โยนไปไม่อยู่อ่ะข้างบนไม่อยู่ ขึ้นข้างบนบ้างเมื่อกี้โดนอะไรเหนียวหนืดมาไม่ไหวว่ะ เฮ้ย มีระเบิดไม่มีคน เฮ้ย หมายขิวไม่ทันเพื่อน เฮ้ย ไม่มี ทำให้ตกใจเล่นๆ เฮ้ย นี่ไง นิ่งกริ๊กเล
Bomb has been planted.
ย นี่แหละคือประสิทธิภาพของปืนนี้นะฮะ เฮ้ย แวบๆ เฮ้ย อู้ตรงนู้น เฮ้ย เข้ามุมดิ แต่ยิงไม่ทัน ออกคู่ เฮ้ ขอแต้มไปเลยละกัน เราจะได้ MVP ละ แต่คลิปนี้ก็จะเป็นของเรานะครับ แล้วเราก็จะได้คลิปนะครับ กับคลิป Super V ของเรา ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ ที่เข้ามาดูก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ